สวัสดีค่ะ
มิลินจะไปไหนคะวันนี้
มิลินกำลังกลับบ้านไป ดูพี่ปูกับพี่กบค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่ปูหรือพี่กบนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเครื่องเป่าสบู่อัตโนมัตินะคะ
โอเค ลุ้นมากว่าเราจะได้ตัวอะไรมา เพราะว่าตอนที่
ใช่ค่ะมี2ตัวนะคะ
ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามิลินจะได้ปูหรือกบอะตอนที่กดสั่งอะแม่ก็ไม่ทันได้ดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่แต่มิลินสั่งเป็นปูนะคะ
จริงเหรอ
จริง
เออเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเพราะเดี๋ยวเราจะไปรับที่เซเว่นหน้าบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปที่บ้านเลยนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ลงมานะคะ ปิดประตูรถด้วยสิคะคุณ แทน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 เปิดขึ้นมาค่ะ เปิดเลย อยู่ในกล่องนะคะ อยู่ในกล่องนะคะอ่ะเปิดกล่องดู นี่
เป็นปู
<laughs> หยิบมาเลยหยิบมาเลย เป็นอะไร
เป็นปูแต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็น ลูกอะไรนะคะเดี๋ยวต้องไปเปิดดู
โอเค ดีใจปะ
ดีใจเดี๋ยวไปถ่ายคลิปในบ้านเลยนะคะ
โอเค เข้ามาในบ้านแล้ว
เร็วค่ะ
โหนี่ยินเสียงฟ้าร้องอะ จะตกไหม
น่าจะตกนะคะ
แกะเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมิลลี่จะแกะแล้วนะคะ
อันนี้แม่ปลาสั่งในเซเว่นแคตตาล็อก มันเป็น 7-Eleven shop นะคะไป
เป็นปูค่ะ
สั่งมาในออนไลน์เนาะ แล้วก็เอามาส่งที่เซเว่นใกล้บ้าน แล้วเขาก็จะมี message นะคะ แจ้งว่าของมาถึงแล้วนะให้เราไปเอาได้ ทีเนี้ยเพิ่งจะสั่งไปเมื่อวันซืน วันนี้ของก็มาถึงแล้ว เร็วมากเลย เย้ไหนโชว์หน่อยเร็ว เป็นไงคะ
มันจะมีลูกอันนี้อยู่ข้างในเป็นคะเป็นลูกสีเหลืองๆค่ะ แล้วก็จะมีปากของปูแล้วมันจะมีกดตรงนี้นะคะ
ไหนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ค่ะ มันต้องกดตรงนี้นะคะ มันถึงจะมีเสียง
มีคนเดินผ่านเราอะ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันแกะประกอบแล้วเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูเนาะ
อันนี้คือกดไม่ได้มันกดได้ ใช่ค่ะนี่กดได้นะคะ มีเพลงแล้วก็มีเสียงด้วยนะคะ
แล้วมันต้องใช้ถ่านหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะต้องใช้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อน โอเคเดี๋ยวแม่ไปช่วยมิลินดู
มันต้องติดนะคะแต่มันมี อันนี้ด้วยนะคะ มันติดกำแพงได้เดี๋ยวเราไปติดกำแพงก่อนนะคะ
มาแล้วนะคะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ปูค่ะ
มันทำอะไรอ่ะ มันทำฟองบับเบิ้ลเหรอ ว้าว ชอบปะ
ชอบ
สนุกเลย
แม่ดูนี่ค่ะ
อันนี้เป็นสบู่อาบน้ำเด็กนะคะ
ใช้แล้วค่ะ
ปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคนจ้า
ไม่อันตรายนะคะ นี่เป็นอันใหญ่มากเลยนี่ค่ะ นี่ โอ้นี่ค่ะ นี่ คืนนี้นอนหลับแน่
ทำไมอ่ะทำไมถึงคืนนี้ถึงนอนหลับอ่ะ
เพราะเขาได้เล่นอันนี้ไง
และไอ้ที่เมื่อคืนที่นอนไม่หลับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรคะ
ไม่ได้เล่นนะเว้ย โอ้จะออกมาแล้วค่ะ นี่มันจะออกมา มีเรนโบว์ด้วยค่ะทุกคน นี่ลงมาเลย
เปิดกระโปรงปูไม่ได้อย่าเปิดกระโปรงมันโป๊
ลงมาในอ่างเลย
โอ้ยาวมาก ทำอะไร ทำอะไร มิลินทำอะไรคะ มิลิน
ข้างในมีสบู่ด้วยนะคะ
เฮ้ย <laughs> ทำอะไร
โดนริมฝีปากแล้วก็เอาไว้ในนี้
<laughs> กินไม่ได้นะจ๊ะเด็ก
เอ๊ะดูนี่
ๆ กินไม่ได้นะจ๊ะ
งับปากแล้ว
มีความสุขไหมคะ happy ไหมคะ
สนุก happy มากเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะยืดได้ด้วย
ว้าย เดี๋ยวให้มิลินเล่นต่อเนาะ แล้วเดี๋ยวรีบอาบน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่สบาย โอเค
ตอนนี้ไม่ได้ขอสำหรับคลิปนี้ไม่ได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
<laughs> โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
จ้า
นี่